นะครับ ลูกเสือทั้งหมดตรงก็ดึงเข้ามาท่าตรงแค่นี้นะ อ้าวป.4 ป.5 ป.6 ลองดู ตามระเบียบพักดันออกไป ทั้งหมดตรง วันทยาวุฒิ เรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก คำสั่งที่จะใช้ต่อเนื่องฟังนะจะสั่ง เตรียมรบประธานพิธีตรงหน้าระวังวันทยาวุฒิ เดี๋ยวโทษทียังไม่ได้สั่งตรงทั้งหมดตรง เตรียมเคารพประธานในพิธีตรงหน้าระวังวันทยา วุฒิ เพลงก็จะขึ้นพอเพลงจบก็จะสั่งเรียบอาวุธ ตามระเบียบพัก นะสามคำสั่งที่สั่งต่อเนื่องนะครับต่อไปแบกอาวุธเวลาเดิน ทั้งหมดตรง พอสั่งเตรียมจัดขบวนสวนสนามสั่งแบกอาวุธ จริงๆมันจะมีนับจังหวะ1 2 3ตอนนี้คือยังไม่ต้องนับเอามือเอาลงเอาลงดูเอาแบบง่ายๆเลยมันก็คือถือด้วยมือซ้าย ดูครูนะไม่ต้องนับ1 2 3นะครับเอาแค่เดินตรงนี้ผ่านไปก่อนยกด้วยมือขวามาวางบนมือซ้ายแล้วก็เอามาแบกไว้ที่บ่าซ้ายเอามือขวาลงแค่นี้เอง เวลาเรียกอาวุธก็ต้องกลับให้มันมาอยู่มือขวาแค่นั้นเองแค่นี้แหละนะแต่เพียงแต่ว่าเขานับให้มันเป็นจังหวะสวยๆแค่นั้นเองอ้าวดูคุณครูทุกคนสายตามองที่ครูป.4 ป.5 ป.6 ใครไม่มองตาบอด อ้าวดู ถ้าจริงๆนะถ้าทำแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยแบกอาวุธก็คือเนี่ยยกมาบ่าซ้ายเอามือขวาลงแค่เนี้ย ก็มือมันอยู่มือขวาใช่ไหมล่ะก็เอามันไว้บ่าซ้ายแค่เนี้ยแบกอาวุธ แบบยังไม่ต้องสวยนะเรียกอาวุธก็แค่เอามันลงมาบ่าขวาเหมือนเดิมแค่เนี้ยเนี่ยเรียกอาวุธนะเพียงแต่ว่าเวลาทำจริงต้องทำให้สวยวันนี้ยังไม่ต้องเน้นสวยเอาแค่ให้เดินได้นะครับอ้าวลองใหม่ วันิยา วุธ เรียกอาวุธ ตามระเบียบพัด ทั้งหมดตรง แบกอาวุธเอาแบกไปบ่าซ้ายยกขึ้น เอามือขวาลง โอ้โหเยี่ยมมาก เรียกอาวุธเอากลับไปอยู่ข้างขวา มือซ้ายต้องทำไว้ไม่ให้แกว่งแล้วเอาลง โอเคเอาจริงเลย
ลูกเสือทั้งหมดตามระเบียบพัก วิธีการณตอนนี้นะครับก็คือทุกคนอยู่ในแถวเรียบร้อยแล้วรอประธานในพิธี สมมติประธานในพิธีมาถึงก็จะสั่งทำความเคารพนะครับสมมติประธานในพิธีมาถึงแล้วครูจะสั่งว่า ลูกเสือทั้งหมดตรง เตรียมเคารพประธานในพิธี นะตรงนี้นะครับวิธีการเลยนะเดี๋ยวครูจะเปิดเพลงนี้ด้วย เดี๋ยวจะดำเนินไปเรื่อยเลยแล้วกันนะครับ ตามระเบียบครับ เอาใหม่นะครับเดี๋ยวเริ่มไปเลยแล้วติดตามยังไงเดี๋ยวค่อยดู ประธานมาถึงก็จะสั่งลูกเสือทั้งหมดตรง พร้อมนะเตรียมเคารพประธานในพิธี ตรงหน้า ระวัง วันยา วุฒิ ลูกเสือสำรองในแถวไม่ต้องมาในแนวหนึ่งครับ ลูกเสือสำรองในแถวยืนข้างตรง เรียก เอา ครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการกล่าวรายงานนะครับการกล่าวรายงานก็จะสั่งลูกเสือทั้งหมดตามระเบียบพัก ก็จะมีคนมากล่าวรายงานให้ประธานได้รับรู้ถึงกิจการลูกเสือที่เราดำเนินกันในโรงเรียนนี้มันผ่านไปอย่างไรกันบ้างนะครับและถ้าเกิดมีการมอบพิธีมอบเครื่องหมายรูปแบบหรือแสดงความดียินดีกับใครก็จะให้ในตอนนี้นะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปก็เป็นการกล่าวคำปฏิญาณ นะครับ ลูกเสือสำรองเตรียมกล่าวคำปฏิญาณ ลูกเสือสำรองทั้งหมดตรง ลูกเสือสำรองเตรียมกล่าวคำปฏิญาณตามข้าพเจ้า
จำลอง
แสดง สำรองครับท่านี้ครับท่านี้ท่าสัญญา ข้าสัญญาว่า ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าจะช่วยเหลือข้าจะช่วยเหลือผู้อื่น ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และช่วยเหลือและบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน เมื่อลง ต้องขออภัยด้วยนะครับติดขัดนิดนึงพอดีไม่ได้สอนสำรองเลยลืมนะครับต่อไปลูกเสือสามัญลูกเสือสามัญและผู้กำกับลูกเสือทั้งหมดตรง แสดง แสดงรหัสลืมบอกลูกเสือสามัญครับเวลาแสดงรหัสให้เดินเอาไม้พลองเอาไว้ตรงหว่างเท้ายกเอาไว้หว่างเท้า แล้วพิงไปที่ข้อศอกซ้ายงอแขนซ้ายครับงอแขนซ้าย แล้วพาดไปที่แขนซ้าย
โทษทีครับลืมบอกอีกท่าหนึ่งลูกเสือสามัญพอบอกแสดงรหัสให้เปลี่ยนไม้พลองมาไว้ที่หว่างเท้าแล้วทิ้งไปที่แขนซ้ายงอแขนซ้ายมา แล้วก็ชูนิ้วขึ้นมา3นิ้วมือซ้ายกำหลวมๆชูนิ้วขึ้นมา3นิ้วมือขวาชูขึ้นมา3นิ้ว
ด้วยเกียรติของข้า
ผิด
ข้าสัญญาว่า ข้อหนึ่ง
นี่เอามา
ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ
เออ
ศาสนา พระมหากษัตริย์
ตั้งขึ้น
ข้อสอง
มือตั้งขึ้น
ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อ
นี่แบบเนี้ย เออ
ข้อสาม ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ เมื่อลง แล้วก็เปลี่ยนไม้พลองมาไปข้างตัวเหมือนเดิมนะครับ พอขั้นตอนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยประธานก็จะให้โอวาท นะประธานก็จะให้โอวาทเมื่อประธานให้โอวาทเสร็จ ในขณะที่ประธานให้โอวาทนะครับในขณะที่ประธานให้โอวาทผมจะสั่งตามระเบียบพัก ประธานก็จะให้โอวาทให้โอวาทไปเรื่อยเลยพอประธานให้โอวาทเสร็จสมมตินะครับประธานให้โอวาทเสร็จเรียบร้อย ก็จะสั่ง ทั้งหมด ตรง ตรงหน้า ระวัง วันยา เรียกเอา ดีมากครับ พอขั้นตอนตรงนี้ประธานให้โอวาทเสร็จเรียบร้อยทำเคารพเสร็จก็จะเป็นขั้นตอนการเริ่มขบวนสวนสนามคำสั่งก็จะสั่งว่าลูกเสือทั้งหมดเตรียมจัดขบวนสวนสนามขวา หัน เตรียมสวนสนาม แปดอ้าว ผู้กำกับก็ใช้หน้าผากอาวุธเลยนะครับ
แถวเสมอกัน
ระวังครับระวังให้ตั้งธงนะ ถึงตรงนี้ก็จะให้ในวันจริงจะให้ทุกคนถอยแถวนิดนึงไม่ถอยนั่งลงนะครับ ในวันจริงนะในวันจริง แล้วจะมีการแสดงตรงนี้จะเป็นการแสดงจากคุณครูสุนิตาจะจัดเตรียมไว้ให้สองชุดการแสดงตรงนี้นะครับก็จะมีการแสดงสองชุดการแสดงพวกเราก็จะนั่งชมการแสดงไปสองชุดการแสดงจนจบเมื่อสองชุดการแสดงจบ นะครับ สองชุดการแสดงจบครูก็จะสั่งให้ทั้งหมดลุกจะใช้คำสั่งว่าลูกเสือหมดลุก แล้วก็จะให้สั่งจัดแถว ลองดูนะครับลูกเสือหมด จัดแถวลูกเสือหมดตรง
ตรงแล้ว
ลูกเสือหมดจัดแถว
แตะไหล่เพื่อนเอามือซ้าย
ไม่ต้องมีคำวีครับแต่บ่ายเฉย
มือซ้ายแตะ
นิ่ง
นิ่งเอามือลง เล่นแล้วเล่นไม้พลองแล้ว
ลูกเสือหมด ตรง ตรงหน้า ระวัง วนยา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์พระประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติทรงพระเจริญทุกคนเป็นเสียงชัยโยสาใช่ โยใช่ โย ใช่
ไม่ต้องยกมือไม่ต้องยกมือไม่ต้องทำอย่างนี้